เมื่อแก๊งนักสร้างหนังทุนต่ำอยากจะถ่ายทำหนังเรื่องอนาคอนดาแต่มันติดที่ว่าพวกเขาไม่มีเงินทำ CG งานนี้จึงจำเป็นต้องลุยเข้าไปในป่าอเมซอนเพื่อตามหางูยักษ์เอามาถ่ายทำหนังเรื่องนี้แทน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือบางสิ่งบางอย่างที่ตัวโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่กำลังรอพวกเขาอยู่ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงมารับฟังสปอยไปพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่ป่าอเมซอนดูเหมือนว่าจะมีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังคุยกันเกี่ยวกับการตามหาอะไรบางอย่างในป่าแห่งนี้ ทางผู้หญิงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยอยากจะไปต่อนะครับแต่ว่าผู้ชายเขาไม่เอาด้วยแล้ว ทางผู้หญิงจึงได้ออกเดินทางต่อโดยที่ไม่สนผู้ชาย และในเวลาเดียวกันก็ดูเหมือนว่าจะมีกลุ่มคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ก่อนที่ชายกลุ่มนี้จะได้ออกตามล่าตัวผู้หญิงทันที แต่ว่าในจังหวะที่พวกเขาทั้งสองกำลังลงเรืออนาคอนดายักษ์กลับโผล่เข้ามาโจมตีพวกเขา จนหนึ่งในนั้นถูกลากไปกินในที่สุด และนี่ก็คือปฐมบทของอนาคอนดาเลื้อยสยองโลก และนี่ก็คือหนึ่งในตัวหลักของเรา เขาชื่อว่าดัก ดักทำงานเป็นคนออกแบบวิดีโอเกี่ยวกับงานแต่งงานนะครับ แต่ว่าพี่แกดันเป็นติ่งหนังสยองขวัญ เพราะฉะนั้นวิดีโอที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไม่เกี่ยวกับงานแต่งเลยนะครับ คู่บ่าวสาวที่ก็งงชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย ซึ่งทางพ่อแม่ของบ่าวสาวเนี่ยก็ขอกับดักนะครับว่าขอวิดีโอปกติได้ไหม มันจึงทำให้ดักก็ต้องเซ็งเหมือนเดิม เพราะว่าในใจของดักเนี่ยเขามีความฝันที่อยากจะเป็นผู้กำกับหนังสยองขวัญนะครับ แต่ว่าชีวิตดันเล่นตลกให้เขามาเป็นคนกำกับวิดีโองานแต่งแทน ตัดมาที่ตัวละครอีกคนหนึ่ง เขาชื่อว่ากริฟ กริฟทำงานเป็นนักแสดงสมทบนะครับในซีรีส์ต่างๆ ในหนัง แต่ว่าการแสดงของกริฟเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แถมเขายังเล่นแข็งมากอีกด้วย ทางผู้กำกับก็ไม่อยากให้กริฟเล่นต่อแล้วนะครับ จึงได้ไล่กริฟออกไป และในจังหวะที่กริฟเดินออกมาจากกองถ่ายหนัง กริฟก็ได้เห็นโปสเตอร์หนังอนาคอนดานะครับที่เขาชื่นชอบเหมือนกัน และดูเหมือนว่าในใจของเขาจะมีแผนการอะไรบางอย่าง และในจังหวะเดียวกันดักที่เป็นเพื่อนของกริฟเนี่ยก็ได้โทรมานะครับ ดักเขาก็ได้โทรมาอวยพรกริฟเพราะเขารู้ว่ากริฟเนี่ยกำลังเล่นซีรีส์ดังนะครับ แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้กริฟโดนไล่ออกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งกริฟแล้วก็ดักทั้งสองเขาเป็นเพื่อนรักสมัยเด็กนะครับที่โตมาด้วยกัน แต่ว่ากริฟเขาเดินตามความฝันตัวเองมาหางานที่ลอสแองเจลิสแต่ว่าดักไม่ได้มาด้วย ดักกลับเลือกชีวิตธรรมดาที่บ้านเกิดเพราะเขาใจไม่กล้าพอที่จะทำตามความฝันของตัวเอง และในเย็นวันนั้นดักก็ถูกหัวหน้าตำหนินะครับเรื่องวิดีโองานแต่งนี่แหละที่มันเหมือนหนังสยองขวัญมากเกินไป และหัวหน้าของดักก็ได้บอกกับดักว่าถ้านายทำดีๆ บริษัททั้งหมดนี่จะได้เป็นของนาย ก็คือเจ้าของบริษัทจะยกบริษัทให้กับดักนี่แหละครับเพราะว่าดักเป็นพนักงานดีเด่น แต่ดูเหมือนว่าในใจของดักเขาจะไม่ค่อยชอบเส้นทางนี้มากเท่าไหร่ และถ้าเลือกได้เขาก็คงอยากเดินตามกริฟไปที่ออกไปตามหาความฝันของตัวเอง และพอดักกลับมาถึงบ้านทางครอบครัวของดักก็ได้ออกมาเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของดักนั่นเอง ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเพื่อนของดักและก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครหลักเหมือนกันนะครับเขาชื่อว่าเคนนี่และหนึ่งในตัวละครหลักอีกคนก็คือผู้หญิงคนนี้ เธอชื่อว่าแคลร์ ซึ่งตอนนี้แคลร์เธอก็เพิ่งเลิกกับสามีไปนะครับเพราะว่าสามีดันไปติดกรีกี้ของคนอื่น และคนสุดท้ายที่มาเซอร์ไพรส์ก็คือกริฟนี่แหละครับที่บินมาจากลอสแองเจลิสเลย ทั้งสองก็ไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปีเลยนะครับแต่ว่าปีนี้กริฟก็เลือกที่จะมาก็เพราะตกงานนี่แหละครับง่ายๆเลย ซึ่งถ้าไม่ตกงานกูก็ไม่น่ามาหรอกครับบิดเหมือนเดิมตามสไตล์เพื่อนรัก ก่อนที่กริฟจะเรียกทุกคนมารวมตัวกัน แล้วก็จะมอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับดักซึ่งมันเป็นของขวัญที่หาไม่ได้แล้ว และสิ่งนั้นก็คือวิดีโอที่กริฟแล้วก็ดักเคยถ่ายหนังด้วยกันในสมัยเด็ก ทุกคนนี่ก็ช็อกกันไปเลยนะครับเพราะไม่คิดว่ากริฟยังจะเก็บหนังไว้อยู่ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะเปิดดูด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นวิดีโอถ่ายหนังที่พวกเขาถ่ายเล่นด้วยกันในสมัยเด็ก ซึ่งในคลิปเนี่ยก็มีทั้งกริฟ ดัก แคร์แล้วก็เคนนี่อยู่ด้วยกันหมดเลย ดักก็ขอบคุณกริฟนะครับที่ยังเก็บหนังตัวนี้ไว้อยู่ ฉันไม่คิดว่านายยังจะเก็บมันไว้นะ กริฟก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะเก็บมันไว้หรอก แต่ว่าวิดีโอมันค้างในเครื่องเล่นนี่สิและแกะไม่ออก นั่นแหละมันอยู่มานานถึง 20 ปีเลยอ้าวไอ้เพื่อนเวรในเช้าวันต่อมาสี่สหายก็ได้มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะพูดคุยกันเรื่องอนาคอนดาที่พวกเขาชอบมากเป็นหนังคลาสสิกสุดๆ และในจังหวะนั้นกริฟก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาได้สิทธิ์สร้างหนังอนาคอนดาทุกคนก็งงเลยนะครับไปได้มาได้ยังไงกริฟก็ได้บอกกับทุกคนว่าคนเขียนบทเรื่องอนาคอนดาเขารู้จักกับกริฟแล้วก็ชอบที่กริฟแสดงหนัง และประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือกริฟอยากให้ทุกคนมาแสดงหนังด้วยกันในเรื่องนี้ และจะให้ดักเป็นคนเขียนบทด้วย เราจะสร้างหนังอนาคอนดารีเมคมันขึ้นมาใหม่ให้มันดูดีกว่าเดิม เคนนี่และก็แคลร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังที่พวกเขาชอบ แต่ว่าดักไม่เอาด้วยกริฟจึงได้มาคุยกับดักส่วนตัวว่าเรื่องทั้งหมดนี่มันเป็นความฝันของพวกเราตั้งแต่เด็กกันเลยนะ สร้างหนังด้วยกันไง ทุกอย่างที่ฉันทำทั้งหมดนี่มันคือความฝันของพวกเราทั้งคู่ เราแค่ทำมันให้สำเร็จแค่นี้เอง แต่ไม่ว่ากริฟจะพูดยังไงสุดท้ายดักเขาก็ไม่เอาด้วยอยู่ดีนะครับ ชีวิตเขาทุกวันนี้มันลงตัวแล้ว เขามีลูกมีเมีย มีการงานที่มั่นคง เขาจะไม่ยอมเสียมันไปเพื่อความฝันในวัยเด็ก แต่ประเด็นก็คือพอดักกลับมาถึงบ้านภรรยาของดักก็ได้บอกนะครับว่ามันเป็นความฝันวัยเด็กของคุณทำไมคุณถึงไม่ยอมทำมันล่ะ ฉันเห็นแววตาความสุขของคุณที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตอนที่คุณเปิดดูคลิปในสมัยเด็กกับเพื่อนๆ แต่ว่าดักก็ได้บอกนะครับว่าทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ มีหน้าที่การงานที่ดี มีความสุขกับครอบครัว ถึงแม้มันจะไม่ใช่งานที่เขาชอบ แต่มันก็ทำให้พวกเรานั้นอยู่ได้ ภรรยาของดักเธอไม่ได้พูดอะไรนะครับ แต่ว่าในใจลึกๆ เธอก็รู้อยู่ดีว่าสามีของเธอต้องการอะไร และนั่นแหละครับมันคือสิ่งที่ดักต้องเลือกระหว่างหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่เขาไม่มีความสุข กับการออกไปตามหาความฝันของตัวเอง แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจุดจบจะเป็นยังไง เขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นได้ แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขานั้นอยากทำและในคืนนั้นดักก็ได้มาเช็ควิดีโองานแต่งที่เขาได้สร้างมาให้กับคู่รักตอนต้นเรื่อง แต่ดูเหมือนว่าดักจะไม่ได้ชอบมันเลยนะครับ ดักก็นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งนะครับ และสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุด นั่นก็คือการสร้างหนังกับเพื่อนๆ ดักจึงได้รีบมาหากริฟที่อยู่ที่บ้านพร้อมบอกกับกริฟว่าตอนนี้กูพร้อมละกูจะตามหาความฝันของตัวเองเพื่อน เราไปลุยหนังอนาคอนด้ากัน กริฟก็โคตรดีใจแบบนี้สิวะเพื่อน เราไปลุยกันเลย ทั้ง 4 คนก็มาสรุปงบประมาณในการสร้างหนังเรื่องนี้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 80 ล้านบาท แต่พอทั้ง 4 คนไปยื่นกู้เงินที่ธนาคาร ทางธนาคารอนุมัติแค่ 9,000 ดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งไอคนที่ดีใจก็มีแค่เคนนี่เท่านั้นแหละครับสวยไปดิเพื่อน ซึ่งสุดท้ายพวกเขาทั้ง 4 คนจึงจำเป็นต้องออกงบประมาณในการสร้างหนังเรื่องนี้กันเอง และในจังหวะนั้นเคนนี่ก็ได้บอกกับดักนะครับว่างานนี้เขาขอแสดงด้วยได้ไหม ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มต้นกันไม่ค่อยสวย ทางเคนนี่เขาเป็น alcoholism เขาชอบดื่มไปด้วยทำงานไปด้วย จนทำให้งานล่าสุดที่ออกมามันพังไปหมด แต่ว่าเคนนี่ก็ได้บอกกับทุกคนนะครับว่าตอนนี้เขาเลิกเหล้าเรียบร้อยแล้ว ดื่มแค่เบียร์กับไวน์แทนมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยก่อนที่เคนนี่จะส่งสายตาอ้อนวอนไปหาดักว่า please ได้โปรดให้ฉันได้ทำงานด้วยเถอะจนสุดท้ายดักก็มาแสดงด้วยก็ได้ และก่อนที่ทุกคนจะเดินทางไปยังป่าอเมซอนที่บราซิล ทางลูกชายของดักก็ได้มอบสิ่งนี้ให้กับดักนะครับมันก็คือถ้วยรางวัลออสการ์ที่ลูกชายตั้งใจทำให้กับดักนี่แหละครับพ่อของเขาต้องประสบความสำเร็จแน่นอน และไม่นานครับสี่สหายก็ได้มาถึงบราซิล ทางดักเนี่ยก็ได้เล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าตอนอนาคอนดามันรัดเหยื่อเนี่ยมันรัดจนกระดูกแตกหักไปหมด และก็ฆ่าตายภายในพริบตา แต่ว่าในจังหวะนั้นก็มีผู้ชายนิรนามมาเสริมเรื่องที่ดักเล่านะครับว่าทุกอย่างมันเป็นความจริงแม่นแล้วแม่นแล้ว ผมเคยเห็นอนาคอนดาลัดยายของผมตายลูกตาผุดออกมาจากเบ้าเลยทั้ง 4 คนนี้ก็งงเลยนะครับไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ยและพอผู้ชายคนนี้แนะนำตัวเคนนี่ก็จำได้ทันทีนะครับว่าอ๋อผู้ชายคนนี้แหละเป็นคนคุมงูให้กับเรา เขาชื่อว่าแซนดิเอโกก่อนที่แซนดิเอโกจะพาทั้ง 4 คนไปดูงูของเขาสำหรับการถ่ายทำหนังเรื่องอนาคอนดาก่อนที่เคนนี่จะได้ถามกับแซนดิเอโกนะครับว่าอนาคอนดาเนี่ยมันกลืนคนทั้งเป็นเลยจริงเหรอแซนดิเอโกก็บอกว่าแม่นแล้วแม่นแล้วมันคือเรื่องจริง แต่ถ้าคุณโชคดีคุณจะตายตั้งแต่มันรัดกระดูกเรียบร้อยแล้วเพราะคุณหายใจไม่ออก แต่ถ้าคุณโชคร้ายก็โดนเขมือบทั้งเป็นยังไงล่ะ และในเวลาเดียวกันผู้หญิงที่หนีจากการตามล่าตอนต้นเรื่อง เธอก็มาอยู่ที่นี่พอดีหนีจากแก๊งชายฉกรรจ์ก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นได้ว่ามีกุญแจเรือวางอยู่ตรงหน้าเธอ และเจ้าของเรือเนี่ยมันหลับไปแล้วเรียบร้อย และเธอก็ได้สังเกตเห็นอีกว่าตอนนี้เรือมันจอดอยู่ใกล้ๆเธอ และมันก็เดากันได้ไม่ยากใช่ไหมครับว่าเรือลำนี้จะเป็นของใคร มันก็คือเรือของแก๊งสี่สหายนี่แหละครับที่จะออกไปถ่ายทำหนังเรื่องอนาคอนดาพวกเขาเช่าเรือลำนี้ ก่อนที่เธอจะเดินมาหาทุกคนพร้อมกับแนะนำตัวว่าเธอชื่อว่าแอนนา เธอเป็นเจ้าของเรือนี้ แต่ประเด็นก็คือคนที่รับงานนี้ก็คือพ่อของเธอ และตอนนี้พ่อของเธอก็ไม่สบาย ก็คือโกหกนี่แหละครับ และเธอก็ขอปฏิเสธทัวร์นี้แล้วก็จะคืนเงินให้กับทุกคน ทีนี้ทุกคนก็ไม่ยอมสิครับเพราะว่าจ่ายเงินไปแล้ว แล้วก็วางแผนกันไว้หมดแล้วเรียบร้อยด้วย ทางแอนนาที่สังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้พวกมันก็จะถึงตัวเธอแล้ว เธอก็เลยตอบตกลงทันที ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะได้ออกเดินทางไปถ่ายทำหนังเรื่องอนาคอนดากัน เวลาผ่านไปทั้ง 4 คนก็ได้ทำการแสดงหนังด้วยกันนะครับ แถมมีแซนดิเอโกมาถ่ายทำหนังเรื่องนี้ด้วย และด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยมันก็รั่วกันทุกคนเลยนะครับ แอนนานี่ก็ปวดหัวชิบหายเลยกูมาเจออะไรวะเนี่ย แซนดิเอโกมันไม่ได้สนิทกับใครนะครับ แต่ว่ามันรั่วอยู่แล้ว ไม่กี่วันต่อมามันก็ต้องเป็นฉากที่กริฟต้องเผชิญหน้ากับอนาคอนดานะครับ แต่ดูเหมือนว่ากริฟมันกลัวอนาคอนดาจริงนะครับ แม่งไม่คิดว่าตัวแม่งจะใหญ่ขนาดนี้ และด้วยความที่กริฟมันกลัวเนี่ยมันก็ปัดอนาคอนดาตกเรือไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ อนาคอนดาโดนปั่นจนเละไปหมด น้องดาก็ได้ตุยเย่คาที่ และคนที่เสียใจที่สุดเนี่ยก็คือแซนดิเอโก นี่แหละครับและในคืนนั้นพิธีศพของน้องดาก็ได้ถูกจัดขึ้นนะครับโดยแซนดิเอโกนี่แหละก่อนที่แซนดิเอโกจะจุดเผาน้องดาให้ไปสู่สุคติและในเวลาเดียวกันก็มีกลุ่มคนกำลังจ้องพวกเขาอยู่นะครับผู้ชายคนนี้ก็คือหนึ่งในแก๊งของชายฉกรรจ์นี่แหละครับที่มาตามหาตัวแอนนาแต่ว่าก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรครับผู้ชายคนนี้ก็ถูกอนาคอนดาลากไปกินในน้ำเลยและหลังจากงานศพทางกริฟก็ได้มาขอโทษแซนดิเอโกนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นแซนดิเอโกก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้นั่นก็คืองูตัวใหม่และนายต้องไปกับฉันก็คือไปจับงูกัน2คนนี่แหละครับในป่าแน่นอนแหละครับว่ากริฟไม่ได้อยากไปแต่ว่าเขาต้องเอาใจแซนดิเอโกหน่อยก่อนที่ทั้งสองคนจะได้เทียบเรือแล้วก็ลงเข้าไปในป่าซึ่งตอนนี้คนบนเรือเนี่ยเขาก็หลับกันหมดแล้วนะครับมีแต่ไอ้2ตัวนี้แหละที่แอบลงมาทางแซนดิเอโกเนี่ยก็ได้เดินนำกริฟเข้าไปในป่านะครับและก็พูดเพ้อเนี่ยแหละประมาณว่าที่รักจ๋าฉันกำลังมาแล้วก่อนที่แซนดิเอโกจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในป่ามันจึงทำให้เขาได้เดินแยกจากกริฟไปและพอกริฟหันมาก็ไม่เจอแซนดิเอโกแล้วนะครับกริฟที่เห็นแบบนี้ก็ชิ่งเลยนะครับกูไม่อยู่แล้วส่วนทางแซนดิเอโกที่กำลังตามหาเมียสุดท้ายเขาก็เจอจริงๆครับโดนเมียลากลงน้ำไปเลยกริฟที่กลับมาถึงเรือเนี่ยก็ได้ปลุกทุกคนนะครับพร้อมบอกว่าตอนนี้แซนดิเอโกเนี่ยหายเข้าไปในป่าและยังไม่เจอเลยทุกคนจึงตกลงที่จะไปตามหาแซนดิเอโกกันนะครับและในจังหวะที่ทุกคนออกเรือไปแล้วแก๊งชายฉกรรจ์ก็ได้ขึ้นมาบนเรือนี้พร้อมบอกกับพวกมันอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในป่าบอกว่าตอนนี้พวกพระเอกหายเข้าไปในป่าแล้วไปตามล่ามันให้ได้ส่วนทางพวกตัวเอกพวกเขาก็ได้มาเจอรถมินิแวนคันหนึ่งที่จอดอยู่กลางป่าทั้งหมดเลยได้ขึ้นมานะครับเพื่อพักในนี้แต่ว่าในจังหวะนั้นพวกเขากลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างนอกรถและพอทุกคนสังเกตดูมันก็คือแซนดิเอโกนี่แหละครับพร้อมกับงูยักษ์ที่ตัวโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ทุกคนก็ไม่อยู่แล้วนะครับรีบชิ่งทันทีแต่ดูเหมือนว่ารถมันสตาร์ทไม่ติดเพราะอาจจะลืมเสียบแบตหน้ารถและมันก็ไม่มีใครกล้าลงไปนะครับจึงทำให้ดักอาสาลงไปเองดักก็ได้รีบต่อสายแบตนะครับและพอรถสตาร์ทติดเท่านั้นแหละงูโคตรพ่อก็ได้มารอกินดักทันทีทั้งหมดก็ไม่อยู่รอแล้วนะครับรีบใส่เกียร์ออกรถไปเลยและในเวลาเดียวกันแก๊งชายฉกรรจ์ก็ได้ตามล่ารถคันนี้เหมือนกันทั้งหมดก็สงสัยนะครับว่ากลุ่มคนพวกนี้นั้นเป็นใครแอนนาก็ได้บอกว่ากลุ่มคนพวกนี้คือกลุ่มคนพวกที่ลักลอบขุดทองในป่าแห่งนี้พวกมันจะฆ่าทุกคนที่เข้ามาก่อนที่แอนนาจะยิงสกัดพวกมันทีละคนและสุดท้ายพวกเขาก็หนีรอดมาได้แต่พอพวกเขากลับมาที่เรือหนึ่งในแก๊งนั้นก็ได้มาดักเอาไว้แต่ก็เป็นแอนนานี่แหละครับที่เข้ามาช่วยไว้ได้ทันและพอทุกคนรอดมาได้ทุกคนก็ตกลงกันนะครับว่าจะกลับบ้านจะยกเลิกการถ่ายหนังทั้งหมดแต่ว่ากริฟก็ไม่เห็นด้วยพวกเราเริ่มต้นกันมานานแล้วเราจะยกเลิกตอนนี้ไม่ได้ดักก็บอกว่าใจเย็นก่อนเมื่อกี้เราเจออะไรมาจำกันได้ไหมตัวโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยแถมมาเจอพวกลักลอบขุดทองอีกและก็แน่นอนแหละครับมติเป็นเอกฉันท์ทุกคนจะต้องกลับบ้านแต่ว่าในคืนนั้นดักมานั่งมองถ้วยรางวัลออสการ์ที่ลูกชายของเขาได้ให้เอาไว้และก็ดูเหมือนว่าเขาจะคิดอะไรได้บางอย่างก่อนที่ดักจะเริ่มนั่งเขียนบทเพิ่มและในเช้าวันต่อมาดักก็ได้นำเอาบทใหม่มาให้กับเพื่อนๆทุกคนว่าตอนนี้เรายังมีเวลาก่อนที่เราจะกลับบ้านแทนที่จะเป็นบทเกี่ยวกับงูจนจบเรื่องเราจะเปลี่ยนเป็นการเปิดโปงพวกลักลอบขุดทองแทนเพราะตอนนี้งูและเจ้าของของมันก็แห้งไปแล้วเราก็แค่เปลี่ยนบทตัวร้ายให้เป็นคนแทนเคนนี่ก็ถามกับดักนะครับแล้วใครจะมาเป็นตัวละครหลักต่อล่ะต้องเป็นฉันแน่นอน แม่งที่ไหนได้เอาแอนนามาแสดงแทนและเอาเคนดี้เป็นตัวประกอบเหมือนเดิมแถมปิดหน้าอีกด้วย ทุกคนก็เริ่มไม่พอใจในตัวดักกันนะครับแทนที่จะเป็นหนังของพวกเขาแต่ทำไมเอาแอนนามาเป็นตัวละครหลักซะงั้นดักก็บอกว่าให้ใจเย็นอย่าเพิ่งคิดมากยังไงหนังเรื่องนี้ก็ต้องสมบูรณ์แบบแน่นอนในเช้าวันต่อมาดักและก็กริฟก็มีปากเสียงกันนะครับก็เรื่องเดิมนี่แหละครับที่ให้แอนนาแสดงเป็นตัวละครหลักแทนกริฟก็บอกกับดักนะครับว่าตัวเขานี่แหละที่ได้ลิขสิทธิ์เรื่องอนาคอนดามาแล้วมันก็ต้องเป็นตัวเขาสิที่ได้ถ่ายทำแต่ว่าในจังหวะนั้นมันกลับมีเรือกองถ่ายหนังขับเข้ามาในป่าแห่งนี้ดักก็ตะโกนถามนะครับว่าเข้ามาทำอะไรกันทางกองถ่ายหนังก็ได้บอกว่าเขามารีเมคเรื่องอนาคอนดาทางโซนี่สั่งสร้างใหม่ทีนี้ทุกคนก็งงกันเลยสิครับมันหมายความว่ายังไงกันวะเนี่ยและคนที่เหวอสุดก็คือกริฟนี่แหละครับทุกคนจึงหันไปถามกริฟว่าเรื่องทั้งหมดนี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ไหนนายบอกว่านายได้ลิขสิทธิ์สร้างหนังเพียงแค่คนเดียวและพอถึงจุดนี้เราก็จะได้รู้ว่ากริฟไม่ได้รับลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะครับเขาแค่อยากสร้างหนังสนุกกับเพื่อนๆและเผื่อว่าถ้ามันดังเขาก็อาจจะกลับมาได้งานเพิ่มดักก็บอกนะครับว่ามึงบ้าปะเนี่ยถ้าโซนี่ฟ้องเราขึ้นมาล้มละลายกันแม่งหมดเลยและในเมื่อทุกคนได้รู้ความจริงกันหมดแล้วทางกริฟก็ไม่อยู่แล้วนะครับเขาได้ใช้เรือเล็กขับออกไปทันทีก็คือจะกลับบ้านคนเดียวนี่แหละครับหนีปัญหาไปเลยแต่พอกริฟขับไปได้ไม่นานเขาก็ได้สังเกตเห็นซากเรือที่เพิ่งพังลงนะครับและซากเรือพวกนี้ก็คือซากเรือของกองถ่ายหนังนี่แหละครับที่เพิ่งผ่านมากริฟก็พยายามตะโกนหาผู้รอดชีวิตนะครับว่ามีใครเหลืออยู่บ้างไหมและไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือกริฟก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปรับให้รออยู่ตรงนั้นแต่ว่างูโคตรพ่อก็ไม่ปล่อยให้รอนานครับแดกแม่มเลยส่วนทางที่เรือดักก็บอกกับทุกคนนะครับว่าเขาจะถ่ายงานต่อเขาจะไม่ยอมกลับบ้านมือเปล่าเราก็แค่เปลี่ยนบทจากหนังเรื่องอนาคอนดาเป็นการเปิดโปงพวกตัวร้ายในการขุดทองแทนทุกคนก็ไม่พอใจนะครับว่าตอนนี้มันไปกันใหญ่แล้วแถมตอนนี้กริฟก็ออกไปคนเดียวเราต้องไปตามหาเขาแต่ว่าอยู่ดีๆแอนนากับชูปืนใส่ทุกคนพร้อมบอกกับทุกคนว่าให้ลงเรือไปเดี๋ยวนี้ทุกคนก็งงนะครับว่าแอนนาจะทำอะไรแอนนาจะปล้นเรือเหรอแต่ว่าแอนนาก็ไม่ได้บอกอะไรสั่งให้ทุกคนเดินเข้าไปในป่าและพอแอนนาและทุกคนลงเรือไปแล้วหนึ่งในแก๊งพวกที่ลักลอบขุดทองมันก็ได้ตามมานะครับแล้วก็ได้ตามพวกแอนนาไปจนเวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งกริฟที่ได้เห็นเรือของเพื่อนจอดอยู่เนี่ยเลยได้เข้าไปเช็คดูแต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่มีใครอยู่บนเรือลำนี้แล้วนะครับก่อนที่กริฟจะสังเกตเห็นได้ว่าเรือที่พวกลักลอบขุดทองมันมาจอดเนี่ยมันมีปืนอยู่ข้างในนี้กริฟจึงได้รีบหยิบปืนกระบอกนี้แล้วก็ได้รีบเข้าไปช่วยเพื่อนในป่าเพราะตอนนี้เขาคงคิดว่าเพื่อนคงชิบหายแน่ส่วนทางพวกดักตอนนี้แอนนาก็ให้พวกเขามายังกระท่อมร้างกลางป่าและก็สั่งให้พวกดักขนถุงทั้งหมดนี้กลับไปที่เรือและพอดักเช็คในถุงทั้งหมดนี้ปรากฏว่ามันก็คือทองนี่แหละครับและหนังก็มาเฉลยว่าแอนนานี่แหละคือตัวแม่เลยแต่ว่าในจังหวะนั้นคุณลุงที่เราคิดว่าเป็นตัวร้ายมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็ได้โผล่มาเพราะมาปืนจ่อไปที่แอนนาคุณลุงแกก็ได้เริ่มเล่านะครับว่าตัวแกนี่แหละเป็นตำรวจและแอนนาเป็นตัวแม่ในการลักลอบขนทอง พวกเราตามจับแอนนามาตั้งหลายปีแล้ว และตอนนี้แหละก็ได้ตัวมันสักที แต่ว่าในจังหวะที่เรื่องทั้งหมดกำลังจะจบลง ทางกริฟที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็ได้มาถึงที่นี่พอดีนะครับ และก็ได้เล็งปืนไปหาคุณลุงที่เขาคิดว่าเป็นตัวร้าย แล้วก็เดากันได้ไม่ยากใช่ไหมครับ เปี้ยงเข้าเต็มขาเลย คุณลุงก็ได้ร่วงลงทันที แถมยังมีหน้ามา act นะครับว่ากูนี่แหละคือพระเอกเว้ยไอตัวร้าย ทางดักก็ได้ตะโกนด่ากริฟนะครับว่าไอ้โง่มึงยิงผิดคนนั่นตำรวจ กริฟนี่ก็งงสิครับฮะตำรวจเหรอ แต่มันก็ช้าเกินไปแล้วนี่สิครับ แอนนาก็ได้จ่อปืนมาที่ทุกคนแล้วก็บอกให้นั่งลงไป และคุณตำรวจก็ไม่รอดนะครับ แอนนาก็ฆ่าทิ้งเลย แต่ว่าในจังหวะนั้นแคลร์ก็ได้แย่งปืนมาจากแอนนา และมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่งูยักษ์มันมาถึงที่นี่พอดี และก็เรียบร้อยครับ แอนนาโดนโคตรพ่อโคตรแม่งูลากไปแซบส่วนทางแก๊งสี่สหายก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ชิ่งเลย และพอพวกเขาหนีมาได้สักพักหนึ่งก็ปรากฏว่าดักก็ถูกแมงมุมกัดเข้าให้นะครับ มันจึงทำให้ดักไม่มีแรงที่จะไปต่อ เพราะว่าตอนนี้ขาของเขาได้แข็งไปหมด ทางกริฟก็แนะนำให้ฉี่ใส่แผลดักไปเลยนะครับ จะได้ลดอาการเจ็บปวด ซึ่งในทางการแพทย์มันใช้กันไม่ได้นะครับ อย่าไปหาทำกันละในหนังมันเอามาปั่นเฉยๆ และคนที่ต้องรับหน้าที่ในการฉี่ใส่แผลดักก็คือเคนนี่นี่แหละครับ แต่ประเด็นก็คือเคนนี่มันเป็นคนประเภทที่ว่ายืนฉี่ไม่เป็นเขาต้องนั่งฉี่เท่านั้น เอ้า และภาพมันก็ออกมาตามนี้เลยครับ เคนนี่ก็นั่งเบ่งฉี่ไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเคนนี่ก็สามารถฉี่ออกมาได้ และพอพวกเขาออกเดินทางมาต่อสักพักหนึ่ง ดักก็ได้บอกกับกริฟนะครับว่าเขานั้นอิจฉากริฟที่กริฟออกไปตามหาความฝันของตัวเองที่ลอสแองเจลิส แต่ว่าอยู่ดีๆ งูโคตรพ่อมันก็ได้โผล่มางับดักไปเลยนะครับ ทุกคนที่ได้เห็นแบบนี้ก็รีบวิ่งทันทีนะครับ ยังไม่ทันได้เสียใจเลย และพอวิ่งมาได้สักพักหนึ่งทางเคนนี่เขาก็เห็นเรือจอดอยู่นะครับ และเส้นทางที่จะไปเรือมันเป็นทุ่งหญ้าโล่งและอาจจะมีงูอยู่ก็เป็นได้ ทางที่ดีที่สุดพวกเราต้องหาเหยื่อล่อเพื่อให้งูสนใจ และเราก็จะได้วิ่งไปที่เรือได้ แต่ประเด็นก็คือเราจะเอาอะไรเป็นเหยื่อดี แต่ว่าในจังหวะที่ทุกคนกำลังยืนคิดกันอยู่ พวกเขาก็เดินมาเจอศพดักนะครับที่อยู่ที่นี่ด้วย เหมือนว่าเจ้างูอนาคอนด้ายักษ์มันสำลอกเหยื่อออกมาเพื่อรอกินทีหลัง และก็ดูเหมือนว่าเคนนี่จะคิดออกแล้วนะครับว่าเราจะเอาอะไรเป็นเหยื่อดีก็นี่ไงล่ะเพื่อนดักของเรา เนื้อนุ่มหน้าหม่ำเชียวละแต่ขอโทษนะเพื่อนมันเป็นความหวังเดียว เคนนี่ก็จับดักมามัดกับหมูป่า ปากก็บอกรักไปแต่ตัวเองพันเทปไม่หยุดเลย ก่อนที่เคนนี่จะประดับตกแต่งศพของดักก็เอาหนูยัดเข้าปากไปเผื่อว่าเพื่อนหิว และพอเสร็จแล้วทั้ง 3 คนก็โกยแลบเลยนะครับแล้วก็ยืนดูผลงานของพวกเขา และพวกงูมันก็มากันจริงๆครับทั้ง 3 คนก็ยืนอาลัยดักเป็นครั้งสุดท้าย แต่พอกริฟส่องดูเท่านั้นแหละครับเอ้าเฮียดักยังไม่ตาย ดักที่ตื่นขึ้นมานี่ก็งงนะครับใครมาทำอะไรกับกูแบบนี้ไว้เนี่ย ส่วนทางทั้ง 3 คนก็รีบตะโกนหาดักเลยนะครับว่าให้วิ่งสุดชีวิตเลยโคตรพ่อโคตรแม่อยู่ข้างหลังมึงแล้ว ทางดักนี่ก็งงนะครับว่าอะไรอยู่ข้างหลังกู แต่พอดักหันไปเท่านั้นแหละครับก็4คูณ100ทันทีจะรออะไรล่ะ ดักก็เกือบโดนงาบไปกินรอบที่ 2 แต่ว่าครั้งนี้เขาก็สเต็ปดีพอสมควร จนในที่สุดทุกคนก็หนีรอดออกมาได้ และพอทุกคนหนีออกมาได้ ดักก็ถามกับทุกคนนะครับว่าใครจับมัดกูในสภาพแบบนั้น และก็เดากันได้ไม่ยากครับต้องเป็นมึงแน่เลยไอ้เคนนี่ไอ้เวรเอ้ยและพอแก๊งสี่สหายเดินมาต่อสักพักหนึ่ง พวกเขาก็ได้เห็นซากปรักหักพังของกองถ่ายหนังเรื่องอนาคอนด้านะครับที่ตอนนี้มันไม่เหลือใครแล้ว ทางกริฟเขาก็ได้เจอวิทยุสื่อสารอันหนึ่งที่มันยังพอใช้งานได้ พวกเขาเลยมานั่งวอกันเพื่อหาสัญญาณของคนที่มีชีวิตรอด และในจังหวะนั้นทางวิทยุก็ได้ติดต่อมาว่าให้ระวังข้างหลัง แต่ว่าสัญญาณมันไม่ดีนะครับได้ยินเสียงไม่ค่อยชัด และหลังจากนั้นก็มีปืน flare ยิงเข้ามาที่งูยักษ์เต็มๆหลังพวกเขา ก่อนที่ชายนิรนามจะได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับยิงปืน flare ใส่งูยักษ์ไปด้วย และคนที่โผล่มาช่วยก็คือ Ice Cube นี่แหละครับที่กลับมาเล่นหนังเรื่องนี้ ซึ่งผมดูครั้งแรกก็แบบ damn เฮียมาเล่นเองเลยเว้ย ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะได้มาหลบอยู่ข้างในซากปรักหักพัง และก็วางแผนกันไปด้วย ทาง Ice Cube ก็บอกนะครับว่างูยักษ์บุกโจมตีทำลายฉาก และผู้คนที่หนีรอดก็วิ่งหายเข้าไปในป่า แต่ประเด็นก็คือในฉากกองถ่ายหนังนี้มีตัวจุดชนวนระเบิดไฟที่ฝังไว้เต็มป่า ถ้าพวกนายต่อสวิตช์เป็นก็สามารถระเบิดงูพวกนี้ได้ แต่ว่า Ice Cube เขาขอไปช่วยเหลือเพื่อนที่อยู่ในป่านะครับ และก็ให้พวกพระเอกจัดการเรื่องนี้แทน และก่อนที่ Ice Cube จะไปทางสี่สหายก็ขอถ่ายรูปเซลฟี่กับ Ice Cube นะครับเพื่อเป็นตำนานเฮีย Ice Cube ก็มาแค่นี้แหละครับมาเป็น Easter egg เฉยๆ และแผนของพวกพระเอกก็มีดังนี้ ทางกริฟแล้วก็ดักจะเป็นคนขับรถล่อพวกงูยักษ์ และก็ให้แคลร์กับเคนนี่เป็นคนจุดชนวนระเบิดเมื่องูยักษ์มาถึงที่ และพอทุกอย่างลงตัวแล้วกริฟและก็ดักก็ได้ตะโกนล่องูยักษ์ออกมานะครับ และไม่นานเกินรอครับ งูโคตรพ่อมันก็ได้โผล่มาทันที ทั้งสองก็ได้ขับล่อเจ้างูยักษ์ไปเรื่อยๆเพื่อรอจังหวะที่แคลร์และก็เคนนี่จุดชนวนระเบิด และพอทั้งคู่ถึงจุดที่ต้องกดชนวนระเบิด ปรากฏว่าระเบิดมันก็กดไม่ติดนะครับ เพราะว่าแคลร์และก็เคนนี่แม่งยังต่อสายไม่เสร็จเลย เอ้าเย็ดแหม่ม แต่พอเคนนี่เสียบปลั๊กเท่านั้นแหละครับ ระเบิดก็จุดติดทันทีทำให้งูยักษ์โดนเผาทั้งเป็น แต่ปรากฏว่างูยักษ์มันก็ยังไม่ตายนะครับขนาดโดนไปจังๆ และรถของพวกเขาก็ขับเข้ามาติดหล่ม ทั้ง 4 คนก็เลยได้วิ่งหนีกันต่อ แต่ว่าพวกเขาก็มาเจอทางตันนะครับ และเจ้างูยักษ์มันก็มาดักทางพวกเขาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากริฟเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้หยิบปืน flare ขึ้นมา และก็ยิงเข้าไปจังๆ เต็มหน้างูเลย ถังแก๊สที่อยู่แถวนั้นก็ระเบิดทันที เจ้างูก็ถูกลอยขึ้นไปในอากาศ แต่ถึงมันโดนไปมากขนาดนี้มันก็ยังไม่ตาย ดักจึงได้นำเอาถ้วยรางวัลออสการ์ที่ลูกของเขามอบให้เข้าไปเสียบเต็มหน้าเลย และก็เรียบร้อยครับ ในที่สุดเจ้างูยักษ์ก็ได้ตุยเย่ลงไป และพวกเขาทั้ง 4 คนก็ได้รอดออกมาได้ และหลังจากเรื่องราวทั้งหมดนี้กริฟแล้วก็ดักก็ได้เปิดตัวหนังของพวกเขานะครับผ่านงานเทศกาลดูหนังนานาชาติ ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะได้เปิดตัวหนังของตัวเองให้ทุกๆ คนดู แต่ไม่ว่าหนังของพวกเขาจะดียังไงทางโซนี่ก็ไม่อนุญาตให้จำหน่ายนะครับเพราะว่าโดนลิขสิทธิ์ และหลังจากนั้นกริฟและก็แคร์ก็ได้แต่งงานกัน โดยมีดักนี่แหละครับเป็นคนกำกับบทให้ และกริฟเขาก็ถูกเชิญกลับมาแสดงในซีรีส์เรื่องสวาทนะครับ แถมได้ออกโปสเตอร์หนังอีกด้วย แต่ว่าตัวแค่นี้เอง ส่วนทางเคนนี่ในที่สุดเขาก็ยืนฉี่ได้สำเร็จ และก็โพสต์ภาพที่ถ่ายรูปกับ Ice Cube ลงใน IG ด้วย ทาง Ice Cube ก็ได้มาเมนนะครับ ไอ้เวรกูบอกว่าอย่าโพสต์ ส่วนทางชีวิตของดักนี่ดีสุดเลยครับ เจนนิเฟอร์โลเปสดาราดังของฮอลลีวูดก็ได้มาขอให้เขาเขียนบทเรื่องอนาคอนดาใหม่ให้กับเธอ เพราะว่าทางโซนี่ต้องการที่จะสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางดักตอนนี้ก็ช็อกไปแล้วเรียบร้อยครับ ก่อนที่หนังจะได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้